กราบสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกท่าน วันนี้จะขอถ่ายทอดโอวาทธรรมอันดีงามของครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ หัวข้อธรรม ญาณและฌานคืออะไร ลูกพุทธบุตรจิรชยาศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาองค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน กราบพี่บัญชิตาวันชานนท์กัลยาณมิตรกัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุ สาธุ สาธุ หัวข้อธรรม ญาณและฌานคืออะไร ญาณแปลว่า รู้แจ้งเห็นจริง เข้าใจจริง แต่คนส่วนมากไปเข้าใจว่าจะมีญาณได้ต้องเข้าฌานเสียก่อน ญาณชนิดนั่งหลับตาตัวแข็งทื่อ ญาณเหาะได้หายตัวได้เหล่านี้พระองค์มิได้นำมาสอน เพราะ ไม่ได้ทำให้รู้แจ้งเห็นจริง พ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนแต่เฉพาะ ญาณและฌานที่ทำให้มี หูทิพย์ตาทิพย์ได้เท่านั้น ขอให้ท่านทั้งหลายทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ถูกต้องเพื่อประโยชน์แก่ตัวเอง การเข้าฌานคือ การมีสติรู้เห็นความรู้สึกทางกายในอิริยาบถต่างๆ และรู้เห็นความรู้สึกนึกคิดของจิตของใจ เช่น รู้สึกว่ารัก ชอบ โกรธ เกลียด อิจฉา ริษยา ห่วง กังวล หงุดหงิด ซึม เศร้า เป็นต้น ฉะนั้นเราจึงเข้าญาณ ได้ทุกขณะไม่ว่าจะกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อมีสติอยู่อย่างนี้ ความหลงผิดก็จะไม่เกิดขึ้นกับจิตใจ และจิตใจที่ปราศจากความหลงผิดนี้ จะมีปัญญามองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนี่เองที่เรียกว่า ญาณ ญาณและฌานชนิดนี้เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าและ ของพระสาวกที่เราทำตัวเรา ให้มีบ้างก็จะเป็นการยกระดับจิตใจของเราเอง อย่างน้อยก็จะเป็นผู้ได้ดวงตาเห็นธรรม คือหูทิพย์ตาทิพย์หรือได้กระแสพระนิพพานนั่นเอง ก็ขอจบโอวาทธรรมอันดีงามของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภไว้เพียงเท่านี้นะคะ ที่มาหนังสือพลิกโลกเหนือความคิด บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์ เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ให้ถึงทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ให้เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอคำว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จ จงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ